สรุปว่าต้องกลับรถนะคะ รถเมล์ accident อยู่ข้างหน้า นี่ไง สายเดียวกันนี่แหละ ได้ไปแล้ว turn กลับหมดเลย โอ้ยเกือบครึ่งชั่วโมงรออยู่ได้ เวรกรรมจริง ๆ หลานฉันจะได้ขึ้นรถกลับบ้านไหมเนาะเป็นเป็นวันแรกที่น้านั่งรถแล้วกลัวมาก น้องจ๋ารู้เปล่า นี่ตรงนี้มันลงดิ่งใช่ไหม เดี๋ยวเวลามันขึ้นตรงนู้นนะน่ากลัวนะ ดูสิ น้านี่นั่งเกาะแข็งเลยอะเออโอเคก็ยังชั่วหน่อยสิมันเป็นพายุแบบนี้โอ้โอ้พาสปอร์ตใช่ไหมไอ้ยายแอบปัง
Take it easy.
โอ้ดูสิความน่ากลัว โอ้ กลับ
Big lakes coming everywhere.
ดูสิ โอ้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 พาสปอร์ต <laughs> ไอเฟส โอ้ดูดูดูทุกคนจ๋าถนน very bad today <laughs> พายุยังไม่เจียสงบนะคะ ดีนะเนี่ย ตอนนี้ฝนมันตก ถ้าไม่มีฝนเนี่ยโหแบบหิมะสูงมาก ตอนนี้ไม่สูงแล้วนะ หิมะน่ะ แต่ขาวโพลนไปหมดเลยกำลังดูสิดูสิดูสิโอ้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 ความหนาบนถนน
You see all this sharp
สูงมากเลยอะหิมะทางนั้น
Yes, this is a bus.
Yeah, you see where school โอเ ค
You want to make movie? Eh?
Yeah, I have yeah I have made โอ้เนี่ยเขาปิดถนนตรงนี้นะคะ ดูนู่นไง รถโรงเรียนค่ะ ขวางถนนอยู่นู่นไงที่เมื่อเช้ามาไม่ได้ โอเค กลับ ทางเดิน
Go this way. Oh.
โอเค กลับทางเดิม ชัวร์เพียง cannot go จบ
No, no, no.
Yeah, two Bussen two.
Yeah, yeah, you don't see Bussen.
Yeah yeah Bussen. Yeah, I see school or maybe school uh, come so late and next time.
I see, yeah, yeah. Two buses.
Yeah, and here cannot go too. <laughs> Park here. Oh, not good today. ดีมากพี่เพียงที่พี่เพียงไม่ไปทำงานนะคะถ้าไปไปไม่ได้ค่ะ ต้องเลี้ยวถนนอื่นนะคะ ตอนนี้มันยังเป็นพายุหิมะอยู่นะคะ ดูสิ นี่ถ้าไม่มีฝนนะคงจะหนามากเลยอะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ครึ่งองศาแฟนบอก ศูนย์ก็ไม่ใช่หนึ่งก็ไม่ใช่ มันครึ่งครึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ บนถนนนะคะ ดู ดู ภูเขา ภูเขา snow ภูเขาสนีโอ้โอ้โอ้สวยมากสวยมาก ทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ในข้างนอกมันเยอะมากมันมันมันยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยนะคะฟังบนถนนสิสวยจริง สวยจริงอ้าดูที่สวยมากเลยน้ำแข็งทั้งนั้นนะบนถนนก็หนาหนาอย่าไปเดินลุยเชียวอย่างน้อยก็ท่วมหลังเท้า Oh, not good, not good.
See?
No, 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 you.
But don't laugh too fast.
Yeah, no, I don't, I laugh now. No, I, I don't laugh thing.
Yeah.
Oh, not good now. Passport. I, I, I บัง no. เอาเอาเอา
Yeah.
อุ้ย So deep.
Yeah.
Crazy. ว้าจิมโอ้กะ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 โอ้ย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  I don't laugh <laughs> before I not good. Oh.
I go easy when I come home, say don't go out in car, only if you dying of hunger.
Yeah. นาย โอ้ ดูความหนาของบนถนนสิ หนามากอะ่ะ ดูไปโอ้ ดูภูเขาน้ำแข็งนั่นก้อนน้ำแข็งนั่น ดูสิ อยู่ข้างทางนั่นน่ะ สรุปว่าต้องกลับรถนะคะ รถเมล์อุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า นี่ไง สายเดียวกันนี่แหละ ได้ไปแล้ว turn กลับหมดเลย โอ้ย เกือบครึ่งชั่วโมงรออยู่ได้ เวรกรรมจริง ๆ หลานฉันจะได้ขึ้นรถกลับบ้านไหมเนาะเป็นเป็นวันแรกที่น้านั่งรถแล้วกลัวมาก น้องจ๋า รู้เปล่า นี่ตรงนี้มันลงดิ่งใช่ไหม เดี๋ยวเวลามันขึ้นตรงนู้นนะน่ากลัวนะ ดูสิ น้านี่นั่งปอกแข็งเลยอะเออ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 โอเคก็ยังชั่วหน่อยดูสิมันเป็นพายุแบบเนี้ยโอ้โอ้พาสปอร์ตใช่ไหมไอ้ยายไอ้ปัง
Take it easy.